เดี๋ยวช่วงนี้ เดี๋ยว ไม่อยากขอไปไหนแล้วนี่รอแป๊บนึงนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นะ
นอกบอลลูกบอลนี่เดี๋ยวแม่
ไม่มีเนี่ยสิตังครับ เอาประชาสัมพันธ์นะครับวันที่20นะแม่นะ วันที่20ธันวาคมนี้ครับก็เหมือนเดิมนะครับเราเจอกันที่สนามบอลเอพีคุณพี่ว่างไหมครับ
ว่าง
เขาว่างไปได้นะครับยินดีครับยินดีวันที่20นะครับเดี๋ยว ไปเที่ยวนะครับไปนั่งกินข้าวด้วยกัน เนาะเหมือนเดิมครับไม่มีนะครับเราไป ขอแค่ไปเอาใจไปก็พอ ครับผมไม่ต้องเอาอะไรไปครับผม เดี๋ยวนี้เรา มีกับข้าวให้นะครับ เอามาอะไรมาสิครับ ก็ไม่ต้องเอาอะไรมาไงกับข้าวเลยไม่ต้องมาเอามาอะไรมาพอ เดี๋ยวเราวันที่20นะตอนจริงๆถ้าอยาก จะมีกิจกรรมไม่มากนะวันที่20นะแต่ถ้ามันกลัวมันวันเดียวมันจะเหนื่อยเกินไป เดี๋ยวหาเวลาจัดกิจกรรมให้แม่ก่อนเนาะ นะดูชักเยอะอย่างเงี้ย เอาได้ เอาแบบวิ่งอะไรนะ วิ่งกระสอบเหรอ เอาวิ่งกระสอบผมไม่เอาดีกว่าอันตรายเดี๋ยวผมล้มมานี่เข่าเจ็บอีก ฮะปีตาตีหม้อ เล่นปีตาตีหม้อได้ไหมครับ ผมไว้แม่เอาไม่ต้องปิดตาหรอกเปิดตาเลยเนี่ยตีไม่โดนหรอก เดี๋ยวยอดได้ไหมก่อนยอดได้ไหมครับ ยอดได้ก่อน ฮะ ขออยู่ที่คน ผมครับเดี๋ยวไว้นั่นดีกว่าครับ เราเล่นใช่ไหมเนี่ย ไอ้เป็นคนอยู่ที่คนเนี่ยผมไม่จำสักทีนะ ไม่ใช่ผมไม่แย่ผมไม่รีบตัวอะไรเนี่ยผมไม่ใช่ไม่แย่ร้องเลยแต่ ทำไมผมจำไม่ได้สักทีนะ
อะไรนะของสุรพลสมบัติเจริญที่ร้องตอนนั้นน่ะ
ฮะ
ไม่ลืมเก้า
ไม่ลืม
ร้องได้สองหมื่นหรอครับ ไม่ล่ะพอดูสองมือโอ้เลยเนี่ย
สุรพลจะเป็นเหมือนเก่า
โอ้ยายว่ามีการนะผมว่าโอเคนะเจอนะเรียนเชิญได้ทุกท่านที่รับชมทางไลฟ์สดนะครับ
พี่แขก
แล้วก็ ในวันนั้นถ้าไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงนะครับเราก็จะมี คอนเสิร์ตพี่ๆในทองคำนะครับหลายท่านเลยนะที่มาวันนี้ที่มารอบนี้ครับ
อันนี้ก็บ้านอุดรลูก
น่าจะเยอะกว่ารอบที่แล้วนะเนาะนะครับยังไงเราก็กำลังใจแม่
บ้านอุดรลูก แม่สีไพบ้านอุดรลูก
บ้านอุดร
อุดรมาแรง
ขอบคุณครับแม่ครับ
อุดรมาแรงจัง
ต้องจัดนะ ภายในปีหน้าต้องจัดนะ
นี่
บอค่ะหน้าผัวหนูจะรู้
แม่
ก็เลยนะครับเรียนเชิญนะครับเราเจอกันวันที่ 20นะธันวาคม
อันนี้ก็ตัวเอาแบบไปวัด
แต่20ไปกันไหม
นะไปเดี๋ยวใจตัวรถไปเดี๋ยวใจก็ได้ไม่ต้องเอารถมาก็ได้เดินมาเลย
ยาก ยังไม่รู้เลยค่ะ
ก็นั่งรถมาด้วยครับแล้วก็
แม่ไปก็สนุก
เอาใจมาแล้วก็เอามาอะไรมา พวกหลังนะครับ ขอแบบหนักๆเลย ไม่ต้องห้ามเอาเหรียญมา เอาเพลงนะเสร็จเลยเอาเพลง ที่พักไม่หลดโอ้ดูดิไม่เรื่องที่พักอย่าลืมนะ ไม่ต้องรีบจองที่พักนะเดี๋ยวผมเตรียมเนาะก็เตรียมแล้วเหรอ อ๋อจองเลยโอเคตกใจนึกว่ายังไม่ได้จองทีนี้เป็นเดี๋ยวจะไปนอนไหนเนี่ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาเตียงมาด้วยนะใครมีที่นอนเตียงมาด้วยเดี๋ยวกลางในสนามเลยครับลืมนะการนอนกันในสนามด้วย นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ปิดท้ายด้วยเพลงอะไรดีครับ